วันนี้จะมาทำบุญถึงบรรพบุรุษตามประเพณีสงกรานต์ สรงน้ำพระที่วัดบ้านนาซึมนะคะ ประเพณีโบราณที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา อันนี้เป็นบริเวณรอบๆวัด
นั่นแล้ว เราสิไปหาพวกนั้นล่ะคือ
ผมเอาไป
เอาสงบ้านเริ่ม
เดี๋ยวว่าให้ถาม
คือบ่ถ่ายแน่อ้อย
เอาแม่ เอาแม่
คลิปกัน
แก้วบ่
เอาแม่ แม่ เอาก่อน
พี่มายืนพี่ แล้วงอกเด้อ เดี๋ยวไทยงอกเด้อ
เห็นหน้าคนได้อยู่บ่นี่
เออ
เป็นหยัง
ว่ากันได้แล้วแม่ ก็ถ่ายแป๊บบ่ถึง1 วิดิน
อย่ากวนอย่ากวน
แล้วเอา
มือลงมาได้หัวแถว
ลงมาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันเบิดเลยอ่ะ ลงไปเลยลงไปเลยจังขึ้นไป
กวน
ลงไปไปทางคน
จ๋าอยู่
แล้วมา
พี่นั่นแหละ หน้าตาตัว
ตาได้เป็นบ่อแก้วกับหัว
แล้วไงมันลงกันขึ้นพร้อมกันแล้ว
บาน ออกแม่ของพ่อสมัยโอ้ ยายบ่
ยายลิ้น
โอ้ผู้บินก็ได้กดแบบนี้ยื่นมา ที่ว่ากระปุก
ว่านั่นก็แบ่งให้ลูกเล่าไปขอนแก่น
อ๋อ สามตัวเนี่ย กัน16นี่เห็นบอกเนี่ยถาม ค่อยพอจำได้ก็แต่แล้วไปกี่จาน
เออ
มันก็มีแต่ก็
ซีรีไปแล้ว
เออ
ไปเกิดแล้ว
บอกเรียกบอกหยัง นอนหน้า
ตามาไปหามัน
เออ
ไปปั่นหัวหาตะข่อยไรติ
ใส่ถาด
บอกเพิ่นเนี่ย
ใส่เฮ็ดขวัญ
หาตะข่อยไรติ
ยูทูบเปิดนะ 7,900ติดตาม ผู้ติดตามเขา
มีคลิปเลย
ไปลงไป ไปสนาม
เขาจะแจกเด้อนี่จานเด้อ เออ เขียวครบแล้วเนาะไป
เครียดกว่า
ต้องศูนย์โอ้นี่มันเป็นน่องก็เหนียว
สามตัวมาเนี่ยสามจะมิดไหล
ตรงๆเนี่ย
พากันมิดไหล
สองก็ได้ดอก
พ่อจะพาไปดูอะไรครับ
โอ้ย บอกอยู่ ย่านข่อยได้บุ เขามาบอกเลขข่อยไหม
ไป
ยายครับตา นี่นะ บรรพบุรุษ ต่อบุรุษผู้จางนี่แหละ ถืกได้สามตัวตรงว่านั่น ว่าปีใหม่นั่น ให้เอามา
จับไปเลยเด้อ
เออ ตั้งอันไรล่ะ
ถึงมาแหงตั้งเลย
ได้ใส่ซองอยู่บ่เดี๋ยว
ฮะ
สิใส่ซอง
ใส่น้ำอยู่
กูแลกให้ไปอร่อยบ่
นี่ปานนั้น
ได้เท่าใดก็ได้
มาบอกเลขได้ไหมล่ะ
สิซองเจ้าของ
เอาลงมาแล้วบ่
ซองเปล่าซองหนึ่งอยู่ถุงยายนั่นมีอยู่
ไล่หรือยังนี่ ไล่หรือยัง ไล่บ่
สองทาง สองทาง
สองทางบ่ แล้วแต่มือ
เออ
อันนี้ ไอ้ดังอัดอยู่ใจเนาะนี่
เบิ่งไฟก่อน เบิ่งไฟก่อน เบิ่งหางมันก่อน
ไปเปิดเทปอยู่ใจเนาะ อันนี้ เออ
ถึงว่าเรากากๆ จังไดด้วย
ยายไปนั่งอยู่พุ่นเลยบ่ยาย
ไป
ฮะ ไปนั่งอยู่พุ่นเลยบ่ยาย
เนี่ย
เนี่ยผม
ขอเงินซื้อขนมให้พ่อเนี่ย
เอา เขาบอกเราอย่างนี้ตาหมูก็พาหนูก็ได้ ย่างไกลกันประจำ บอกเราอยู่ พุดเนาะ
ลงกัน
ไหนล่ะ หลานจ๋าอยู่ไส
ยุ่มไม่ใส่ยุ่ม
อะไรนี่
ถ้าเริ่มส่งกันทางไหน
หลานจ๋าได้
นี่แล้ว นี่แล้ว
อันนี้หวาน
เออ หัว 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 หัว
พุ่นโค้งอะไรเอ้า เอ้า
วันนี้ผมเพิ่น
โค้งพุ่นก็ได้ เคสฟ้า
สวัสดิ์ สวัสดิ์ อันนี้จำลอง อุ้มบ่มี อันนี้ปลา
นี่เด้ มานี่วัน นี่มานี่วันก็ยังตรวจอยู่นั่นเด้
ไอ้มานี่
เก๋มาหาเลย
ผู้เก๋เลยนี่ อ้วมอ้วม
เอายุ่มหมด
ไอ้ว่าเหรียญทอง เหรียญทอง
เอาสูตรหยัง สูตรหยัง
เอาสูตรหยังอะนะ มาบอกเลขเด้อ เอายาย ตาหวาน เอาไป
เอาอุ้มแน่
จักกักที่เหรียญทอง
เดี๋ยวอีหลามาหา อุ้มกันนะ